คุณผู้ชมครับ ตอนนี้วอลเลย์บอลฟีเวอร์ในไทยมันแรงเกินต้านไปแล้ว บอกเลยว่าแรงแบบกระฉูดสุดๆ ขนาดกาบี้กัปตันทีมสาวแซมบ้าอย่างบราซิลยังต้องยกนิ้วให้ เธอออกมาเปิดใจแบบหวานเจี๊ยบทำเอาแฟนลูกยางชาวไทยจิกหมอนกันเป็นแถว แถมยังตบท้ายด้วยข่าวดีที่โคตรจะช็อก องค์กรลูกยางระดับโลกอย่าง FIVB กำลังพิจารณาให้ไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันระดับโลกอีกครั้ง เพราะเรตติ้งการถ่ายทอดสดพุ่งสูงปรีด ทะลุพันล้านวิวไปแล้ว ไม่ใช่แค่ในสนามเท่านั้นนะครับ แต่กระแสข้างนอกสนามมันทำให้ทุกคนทึ่งไปตามๆกัน แล้วตอนนี้เราได้ สี่ ทีมสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นเต็งแชมป์และคู่ชิงในฝันจะเป็นคู่ไหน ตามมาดูกันเลย มาครับทุกคนเข้าสู่ช่วงอัปเดตสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ตอนนี้เราได้ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือ ตุรกี บราซิล อิตาลี และญี่ปุ่น โอ้โห บอกเลยว่ามันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึก สี่ ทีมนี้ ขอพูดถึงกระแสฟีเวอร์ที่ไทยสร้างไว้ก่อนเลยดีกว่า ล่าสุดเนี่ย กาบี้ จากบราซิล เขาให้สัมภาษณ์แบบซึ้งสุดๆครับทุกคน เธอพูดว่าในทีมของพวกเธอไม่ได้มีแค่ สิบห้า คนในสนาม แต่มีคนไทยที่อยู่ในสนามด้วย การที่แฟนๆชาวไทยมาให้กำลังใจและดูแลพวกเธออย่างดีตลอดการแข่งขัน มันทำให้ทีมของเธอแข็งแกร่งขึ้นมาก ฟังแล้วมันชื่นใจจริงๆครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของคนไทย และไม่ใช่แค่กาบี้เท่านั้นที่ประทับใจ แต่ ซี อี โอ คนใหม่ของ FIVB ก็ถึงกับอึ้ง เขาเห็นว่าเรตติ้งการถ่ายทอดสดในไทย มันพุ่งกระฉูดสุดๆ แม้จะไม่ได้มีบรรยากาศการเชียร์ที่เข้มข้น เหมือนตอนทีมไทยลงแข่ง แต่ยอดวิวจากการถ่ายทอดสด มันทะลุเกินพันล้านวิวไปแล้ว มันแสดงให้เห็นถึงความคลั่งไคล้ในกีฬาวอลเลย์บอลของคนไทย ที่มันมีพลังมหาศาลมากจริงๆครับ ด้วยเหตุนี้เอง มันเลยทำให้มีข่าวดีมากๆว่า FIVB กำลังพิจารณาให้ไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน VNL ในปี สองพันยี่สิบหก ถึงแม้จะไม่ใช่รอบสุดท้าย เพราะเราเพิ่งจัดไป แต่การที่ได้เป็นเจ้าภาพสนามหนึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆแล้วครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ มองว่าจริงๆแล้ว ถ้าไม่ใช่รายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลก หรือ VNL เราก็น่าจะยังเป็นเจ้าภาพรายการอื่นๆได้อีก อย่างรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกนี่ เราก็จัดบ่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นระดับโลกของ FIVB ก็มีแค่ VNL กับชิงแชมป์โลกนี่แหละ ที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด โอลิมปิกคงไม่ต้องพูดถึง เพราะมันมีประเทศเดียวที่จัด ผมว่าการที่เราได้เป็นเจ้าภาพสนามย่อยใน VNL เนี่ย มันก็มีผลดีนะครับ อย่างน้อยสาวไทยเราก็ได้เล่นในบ้านตัวเองสัก หนึ่งถึงสอง เกม มันก็เป็นกำลังใจที่ดี และที่สำคัญมันยังช่วยให้เราเตรียมทีมได้ดีขึ้นด้วย เพราะปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าเหนื่อยแน่ แต่ก็มีมุมมองว่าด้วยกระแสของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ที่มันมี Impact ไปถึงทุกทีมที่มาแข่งเนี่ย FIVB ควรจะให้ไทยเป็นเจ้าภาพสนามย่อยทุกปีด้วยซ้ำไปครับ เพราะกระแสของเรามัน fever ไปหมด ไม่ใช่แค่กับทีมใหญ่ ๆ อย่างบราซิล อิตาลี หรือจีนเท่านั้นนะ แต่กับทีมเล็ก ๆ อย่างเยอรมนี แคนาดา โปแลนด์ หรือแม้แต่สวีเดนก็ยังมีแฟนคลับชาวไทยที่คอยดูแลเป็นอย่างดี
ลองนึกดูสิครับทุกคน แฟนๆ ชาวไทยไปรอต้อนรับนักกีฬาตั้งแต่สนามซ้อมช่วงเช้าถึงช่วงเย็น หรือแม้กระทั่งก่อนและหลังการแข่งขัน ทุกที่มันแน่นไปหมด และที่เจ๋งกว่านั้นคือ เราดูแลดีทุกทีมเลยครับ ทั้ง สามสิบเอ็ด ทีมที่เข้ามาแข่ง อย่างเช่น ทีมจากแอฟริกา อย่างเคนยา หรือแคเมรูน ที่เราอาจจะไม่เคยติดตามมาก่อน แต่พอมาแข่งที่ไทย แฟนๆ ชาวไทยก็ไปให้กำลังใจพวกเขาอย่างอบอุ่น มันเหมือนกับว่าแฟนๆ กลุ่มนี้อยากจะทำให้นักกีฬาที่ไม่มีแฟนคลับรู้สึกดี มันเป็นน้ำใจของคนไทยที่เกินบรรยายจริง ๆ ครับ ลองไปดูใน TikTok ก็ได้ครับทุกคน แค่ค้นหาคำว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงแคเมรูน วอลเลย์บอลหญิงกรีซ หรือวอลเลย์บอลหญิงเคนยา จะเห็นเลยว่าแฟนๆ เราดูแลดีมากๆ ไม่ใช่แค่แฟนๆ ชาวไทยที่น่ารัก แต่ตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเอง ก็น่ารักไม่แพ้กัน อย่างภาพที่เพียว อัจฉราพร ไปนั่งเชียร์ญี่ปุ่น มันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก เพราะเมื่อก่อนนักกีฬาญี่ปุ่นหลังจบเกม โค้ชจะสั่งให้เดินตรงกลับรถอย่างเดียว ไม่ให้แวะพูดคุยกับแฟนๆเลย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ทุกคนต้องทำหน้าเครียด หน้าจริงจัง แต่ดูญี่ปุ่นยุคนี้สิครับ โค้ชยังยอมแพ้ใจแฟนชาวไทยเลย ปล่อยให้นักกีฬามาแจกลายเซ็น พูดคุย ถ่ายรูปเซลฟี่ได้ ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในยุคที่ญี่ปุ่นเคร่งเรื่องวินัยสุดๆ และไม่ใช่แค่ญี่ปุ่น แต่กับจีนก็ด้วย จีนเป็นอีกชาติหนึ่งที่เคร่งครัดเรื่องวินัยมาก นักกีฬาต้องโฟกัสกับการแข่งขันตลอดเวลา เพราะมีนักกีฬาอีกเป็นพันคนที่พร้อมจะขึ้นมาแทนที่ได้ตลอด แต่พอมาเจอแฟนๆชาวไทย และนักกีฬาของเราที่ไปละลายพฤติกรรมตั้งแต่เกมอุ่นเครื่อง เดินมาเต้นด้วยกัน พฤติกรรมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด นักกีฬาจีนที่เชียงใหม่ เดินแตะมือกับแฟนๆ เดินแจกลายเซ็น ถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างเป็นกันเอง มันเหมือนกับว่าพวกเรานี่แหละ ที่กลายเป็นคนไปปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมของนักกีฬาระดับโลก ในบางชาติที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน มันเป็นภาพที่น่าภูมิใจมากๆเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้ สี่ ทีมสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือตุรกี บราซิล อิตาลี และญี่ปุ่น ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่า ตุรกีเพิ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาด้วย ที่ผ่านมาตุรกีเป็นทีมที่ดูดีแต่ยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่พอได้วากาสเข้ามาในปี สองพัน ยี่สิบสาม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เธอเป็นคนที่ทีมขาดไปเลย ตัวทำคะแนนที่สามารถฝากฝีฝากไข่ได้ ในสถานการณ์ที่บอลไม่สวย เธอมาเปลี่ยนเกมทั้งหมด มันเลยทำให้ตุรกีกลายเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกรายการ
มาดู สี่ ทีมที่เข้ารอบรองกันดีกว่าครับ ถือว่ามาตามคาดไหมครับ ถ้าดูจากการแบ่งสายและสายการแข่งขันแล้ว ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ไม่มีคู่ไหนที่พลิกล็อกเลยครับ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีชื่อเสียงและเกียรติยศที่ดีกว่าตุรกี แต่ในปัจจุบันสหรัฐเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายทีมใหม่ไม่ต่างจากจีนทำให้ประสบการณ์และความเด็ดขาดของตุรกีเหนือกว่า การที่ตุรกีชนะสหรัฐได้ จึงถือว่ามาตามคาด ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจครับ ส่วนคู่ของญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์ ก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบัน ญี่ปุ่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาสู้กับทุกชาติได้หมด จะชนะหรือเปล่าไม่รู้ แต่พร้อมจะสู้จนถึงเซตสี่เซตห้าได้ทุกทีม ส่วนจีนที่หลุดไป ก็เพราะอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่เช่นกัน เพื่อเตรียมทีมสำหรับโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ทั้งจีนและสหรัฐจึงเป็น สอง ทีมที่หลุดจากรอบรองไปอย่างน่าเสียดายครับ ถ้าดูจากอันดับโลกแล้ว บอกเลยว่า สี่ ทีมนี้คือทีม top five ของโลกณปัจจุบันเลยครับ อิตาลีอันดับ หนึ่ง บราซิลอันดับ สอง ตุรกีอันดับ สาม และญี่ปุ่นอันดับ ห้า ขาดไปแค่โปแลนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่ามาตามนัดเป๊ะๆเลยครับ มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ เต็งแชมป์ยังคงเป็นอิตาลีอยู่หรือไม่ ฟันธงเลยครับว่าไม่เคลื่อน อิตาลีเจอใครก็ได้ พวกเขาเป็นต่อทุกทีม พร้อมที่จะขย่ำขยี้ทุกทีมที่เข้ามา แล้วอย่างบราซิลล่ะ พอจะสู้กับอิตาลีได้ไหม มองว่าสู้ได้ แต่จะชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะอย่างในเกมที่เจอกับฝรั่งเศส บราซิลก็เกือบจะแย่แล้ว ต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสยุคนี้พัฒนาขึ้นมาอย่างน่ากลัวมาก จุดเปลี่ยนของฝรั่งเศสเลยก็คือ การที่พวกเขาไปหาผู้เล่นอย่างนิกส์เอ็นดีที่มีเชื้อสายฝรั่งเศสกลับมาเล่นให้ทีมชาติ มันแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่แท้จริงของสมาคม ที่ต้องการยกระดับทีมขึ้นมา
แม้แต่บราซิลเองก็ต้องยอมรับว่ารายการนี้พวกเขาไม่พร้อมเท่าไหร่ เพราะแอนนาคริสติน่าตัวตบหัวเสาแห่งอนาคต ที่บราซิลหวังจะให้ขึ้นมาแทนกาบี้ ก็ดันเจ็บหนักไปตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ทำให้เกมบุกของบราซิลหายไปอย่างน่าเสียดาย ส่งผลให้ศักยภาพของทีมลดลงไปมาก ถ้าเจอทีมในระดับเดียวกันก็พอไหว แต่ถ้าเจออิตาลีในนาทีนี้ ต้องยอมรับว่ายากมากที่จะชนะ ถ้าบราซิลชนะอิตาลีได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องพลิกล็อกอย่างแน่นอน แล้วคู่ของญี่ปุ่นกับตุรกีล่ะ ใครจะเข้าชิง คู่นี้บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เป็นการเจอกันของบอลเกมรับกับบอลเกมรุก ตุรกีมีอาวุธหนักอย่างวากาส ที่สามารถทำแต้มได้ในทุกสถานการณ์ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าตุรกีประสบความสำเร็จอยู่แค่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวเท่านั้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ยังไม่ได้แชมป์อะไรเลย มันแสดงให้เห็นว่าทีมอื่นๆ เริ่มจับทางตุรกีได้แล้ว เริ่มมีแผนการเล่นที่รับมือกับวากาสได้ดีขึ้น ส่วนญี่ปุ่นเป็นทีมที่เน้นเกมรับที่เหนียวแน่น ใครที่เจอกับญี่ปุ่นจะต้องเจอกับความอึด ยิ่งตีลูกไม่ลงพื้นก็ยิ่งทำให้คนตีหงุดหงิด แต่คนที่รับกลับยิ่งคึก เพราะเพื่อนช่วยกันมาได้ขนาดนี้แล้ว มันจะยิ่งทำให้เกมบุกของญี่ปุ่นน่ากลัวขึ้นไปอีก และก็ย้ำเสมอว่าถ้าจะชนะญี่ปุ่นได้ คุณจะต้องอดทนให้มากกว่าเขา ถ้าคุณมีผู้เล่นที่สามารถตีบอลขาดได้เหมือนอิตาลีอย่างเอโกนู ญี่ปุ่นก็อาจจะสู้ยากหน่อย แต่ถ้ามีตัวตีขาดแค่คนเดียวอย่างวากัสในตุรกี บอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนครับ เพราะวากัสไม่ได้อยู่แดนหน้าตลอด การหมุนเวียนตำแหน่งจะทำให้ตุรกีมีจุดอ่อน ในขณะที่อิตาลีมีตัวที่สามารถตีเปลี่ยนให้ได้หลายคนทำให้เกมรุกของอิตาลีน่ากลัวกว่ามาก ดังนั้น คู่นี้บอกเลยว่าสูสีมาก อาจจะต้องวัดกันที่ความอดทน ใครที่ปล่อยให้เกมยืดเยื้ออาจจะเสียเปรียบ ถ้าตุรกีสามารถปิดเกมได้เร็วใน สาม หรือ สี่ เซต ก็มีโอกาสเข้าชิง แต่ถ้าปล่อยให้ญี่ปุ่นมีชีวิตชีวา รับเกมได้เรื่อยๆ โอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นของญี่ปุ่นก็มีสูงมากเช่นกันครับ มาถึงคู่ชิงในฝันกันแล้ว มองว่าคู่ชิงในฝันของผมคืออิตาลีกับบราซิลครับ แม้ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ในรายการนี้ เพราะต้องมาเจอกันในรอบรองสอ แต่มันคือคู่ที่ทุกคนอยากดูมากที่สุด เพราะเป็นการเจอกันของเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลก เรตติ้งคงจะสูงมาก และบรรยากาศในสนามจะโคตรมัน แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไม่ได้ อันดับแรกก็ต้องให้อิตาลีเข้าไปชิงก่อนครับ เพราะนาทีนี้อิตาลีคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ผมบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าจะตั้งโพลก็คงจะให้คะแนนทีมคู่แข่งของอิตาลีไปก่อนเลยสัก สามต่อศูนย์ หรือ สี่ต่อศูนย์ ไม่งั้นอิตาลีมันโกงไป อิตาลีในนาทีนี้ครบเครื่องเกินไป เหมือนกับทีมฟุตบอลบราซิลในยุคปี สองพันสอง ที่มีนักเตะอย่างโรนัลโด โรนัลดินโญ โรเบโต คาร์ลอส มันเหนือกว่าทีมอื่นไปมาก ถ้าไม่มีใครสามารถเจาะไข่แดงของพวกเขาได้ พวกเขาก็จะสร้างสถิติชัยชนะไปเรื่อยๆ อาจจะถึงระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ นัดตอนต่อกันได้เลย ดังนั้น คู่ชิงที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คืออิตาลีและถ้าอยากดูเกมที่ดุดัน อยากดูเกมรุกที่โคตรมัน ก็คงต้องเป็นตุรกี แต่ถ้าอยากดูบอลเกมรับอันดับหนึ่งของโลก เจอกับบอลเกมรุกอันดับหนึ่งของโลก ก็ต้องเป็นญี่ปุ่น อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแฟนๆ แต่ก็มีมุมมองว่า ถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาแล้ว การที่ญี่ปุ่นจะมาสู้กับอิตาลีในรอบชิงก็คงจะยากอยู่ดีครับ เพราะอิตาลีมีผู้เล่นที่สามารถตีบอลขาดได้ในทุกตำแหน่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ตุรกีกับญี่ปุ่นยังไม่มีครับ
สุดท้ายนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วครับ ว่าอิตาลีกับญี่ปุ่น หรืออิตาลีกับตุรกี ใครจะก้าวไปถึงรอบชิงชนะเลิศในฝัน แต่ที่แน่ ๆ กระแสวอลเลย์บอลในไทยยังคงแรงแบบไม่มีตก การที่เราได้เป็นเจ้าภาพ และการที่แฟน ๆ ชาวไทยได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจ และความคลั่งไคล้ในกีฬานี้ มันกลายเป็นพลังบวกที่ส่งไปถึงนักกีฬาทุกชาติ และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ FIVB ต้องมองมาที่ประเทศไทย นี่แหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราชาวไทยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ